เอาคือยังไปป้องไว้บ้าน
เอาละครับวัน วันนี้มาดักหนูนะครับ
ยังไปป้องไว้เลยเลยนะเหยียดนวด
มายามหนูนะครับ มายามหนูเด้อพี่น้องมาเนี่ย เอากี่เด็กว่าเสีย เออไหนเด้อเดี๋ยวสิ นะครับหลังแรกนะครับ หลังแรก
โอ้ยเต็มหมด
เต่านะครับ ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวอย่างเหยียบป้องไปดูไปตัวบ้าน เป็นถุงใส่สีมาเรียน
หัวมัน
จะบอกว่าป้านนะ
โอ้ ไม่โดนเลยครับไม่โดนเลย
โอ้ออกไปไหมนี่มันออกไปทางไหนเอาจะว่า พี่มันเรียนลงของหน้าพี่มันออกปองน้ำเจ้า
มันจะกินเท่ามั้ง
ต้องอยู่หลังน้ำพยายาม
ครับพยายาม
พี่ยังบอกเลย
อืม เฮ้ย เนี่ย
ไม่มีคือมันหลักจวดวะ
โอ้มานะครับตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
ว้ายบอกไอ้ไปยังมาต่อ
จับจับจับเจ้งโอ้โหครับหนึ่ง
เว้ยแจกแน่จะว่าเสียงเลย
โอ้เสี่ยง หนึ่งตัวแล้วครับ
น่ารักน่ารัก
สดสดเลยนะครับ สดสดเลยครับ ฝีมือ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 เฮ้ย โอ้โห
เดี๋ยวจะมียังนู
เริ่มเริ่มเริ่ม
นูยังมัน บอกดูแล้ว โอ้ยหาแผลคนเราก็อยู่ครับ
โอ้ห้องฝึกตั้น
โอ้ยจะแปลสูงไปทำไม
นะ ฟังได้บ่ เขาไขว่ไปหันต้นหนึ่งไหม
โอ้ยเดี๋ยว
มาเบิ่งตัวนี้เอาตัวนี้ได้ไปเอาตัวพุ่น นี่ครับ อีกหนึ่งตัวนะครับอือ
ตัวขึ้นลังสันเดียว
เหยียบเหยียบข้อเลยเหยียบข้อเลยก็ดึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่แย่คนนี้
เหยียบข้อดึงเลย
เดี๋ยวตัวนี้ไหมขาตายก่อน
ดึงดึงดึง เออ
เออขายแล้ว
เอา
ดูข้อ
เออ โอเคครับ เป็นหนึ่งแล้วนะครับ
ขาไล่วันขั้วมือเลยมัน
พูดไปกันเลย
โอ้โหอีกหนึ่งเม็ด
หาเดี๋ยว
อ่านะครับอีกหนึ่งเม็ดนะครับ
อีกตัวนึง มันได้มันขาตัวขานี่
ยังไม่หนีไหม
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ถึงบ่ตาย
ตัวได้มีอีกเนี่ยนะ
ผู้นี้ข้างในคนนี้อีกเออ
ถืออยู่ประเด็น
ถือไหม รับเนี่ย
โอ้ยตับแตก
ใส่ไปตัวนี้
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอากองไว้น้ำไก่ก่อน
เอาเลย มาเรื่อยๆมันอยู่ มามาอีกยังอีก
ดูอีกตัวนะครับ โอ้โห
โอ้
นั่นนะครับตัวนั้นนะครับ
จับเอาไป
อืม อีกหนึ่งเม็ดนะครับ
คนจี
อืม
โอ้ มาเหนือบ้างไง
สามตัวเลี้ยงเลยโอ้โห
เนี่ย
ไม่คำเดียว
ดูอีกผมนะครับ ได้มาสี่แล้วนะครับเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ไม่ ไม่ ไม่โดนนะครับตัวนี้ ไม่โดน ยังไม่ออกเลยครับ
น่ากลัวครับ เนี่ย
หกพัน
อืมนี่คือหมันเดี๋ยวอะ
ไม่มันไม่ไม่นี่
ไม่ไหมสิมันเรียนลงห้องหน้า
คือดอกพิษซะพิษซะไอ้เขา
นี่มองเห็นเป็นจะถือเลย แต่ว่าป้านนั่น
หลวงเขาไปไหนยังวะ
โอ้
เดี๋ยวถือเดี๋ยวกล้วยมันยำมันบกล้าออกคน
นะครับ